เอาหยังก็ให้มันคือกัน มันจังค่อยบ่ได้เครียด
อัน
ก็เขาเกิดมาคู่กันเนาะ
เช็ดน้ำตาออกแห้งบ่ล่ะ
เช็ดน้ำตาออกลูก เช็ดน้ำตา เออ
น้ำตา
อันเช็ดน้ำปากเจ้าของ
เช็ดปากพ่อหมูเอาเสียเช็ด เสียเช็ด
โอเค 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 จ้า ไปซะ เหลือตัว
เขาเอาหยัง
เอาให้เหมือนกันนะ เออ
นี่ก็สิได้ยาก
คาบเอาอันนี้ฝากเพิ่นคือเพชรไหม
มันเป็นจังซั่น เลี้ยงเขาก็ต้องรู้จักใจเขา
<laughs>
เอาหยังต้องเอาคือกัน ก็ซั่นมาเฮียนมาญาติกัน
เนาะ
ไปเซเว่นนี่ข้อยเอาตะกร้าให้ผู้ละอันเลย หยิบ
นี่
บาดนี้ให้คือเอาคือกันสิ
แม่นต้องมาเบิ่ง มาเบิ่งอีกค่ะ ผู้นั้นบ่คือกัน เขาต้องแล่นกลับไปเอามา ก็ซั่นมาฮอดเฮียนมาญาติกัน
เพิ่นผู้นั้นกิน
สวัสดีค่ะ
เพิ่นผู้นี้ก็ไปคาบ
คุณดุจเดือน คุณป้อมคำพา
โอ้ ดีใจ
คนไหนส่งมาให้ หัวตะสิใส่ได้ เขายืดไหม ห้ามื้อ ข้อยนับเบิ่งหันไทย บัดนี้ข้อยเห็นดอกผักกาด ข้อยเลยบ่ตกใจ ทางนี้ปัว ทางนี้ปัว สิไปตลาดจังซี่ ไห้นำกัน พอผู้หนึ่งขี่ทางเดียว ผู้นั้นลงมาอีก พอผู้นี้ล่าง
เขายังทันได้เซาสูบอยู่ติ
เออ หัวตะสิเซานี่ นี่เซาได้สอง มื้อวานนี่กับมื้อ เซาได้สองมื้อนี่
เขาสิเก่งด้วยบาดนี้
มันน่ะเว้าเลย มันเห็นบ่นี่เว้าเลย
สิใหญ่
มันก็สิ
เอาหนึ่งร้องเพลงชาติได้เนาะ เอาจบ
ที่ไหนจะร้องได้ล่ะอีวิอีแกน
จัก
ร้องเพลงชาติได้
ขอบคุณ
ใคร ค่ะ ใครเป็นผู้ร้องเพชรติ
เพชร
เพชรร้อง พลอยก็ พลอยนับฮอด 20 เพชรนับฮอด 10 แต่ว่าเพชรหัวดีบ่หัวดี 4 5 90 มันว่า <laughs> ข้านนับ
หัว
หัวดี คันใส่หยัง เขาใส่ของจังซี่ ไปเอามาเนี่ย ไม่ไป เพชร พลอยไปเอาให้หน่อย ใส่ไอ้อะ
พลอยไป
เออ เพชรนี่ พอนี่เลยว่าตั้งเพชรนี่มันเสีย อันผู้นั้นแม่นอัน อีหยังเนาะละเอิ้น เสียงเมียงกับอีหยังเนาะละเอิ้น
จริงจัง
ก็ผู้หัวดีๆ
เอาไปเอามาข่อยเบิ่งเพชรนี่เป็นแต่เก่งกว่าพลอยเด้เดี๋ยวนี้
เอาเก่งโทรศัพท์นี่ ไอทีนี่ เพชรนี่ เพชรเล่นโทรศัพท์
เออ
เพชรนี่ เต้นภาษาอังกฤษ เต้นภาษา อันเพลงฝรั่ง
จี
เพลงฝรั่ง ร้องเขาก็ได้หมด นี่ลูกทุ่งค่ะ
ลาวๆ
เออ พลอยนี่ลูกทุ่งค่ะ ขอให้เป็นเพลงโยกเบาๆ นี่ เอา บ่มักแฮง แต่ว่าเพชรนี่จะมาดิ้นไป
ฝรั่ง ฝรั่ง
ฝรั่ง เอามาคนละสไตล์ยังวะ
คนละสไตล์
ที่แจน
แต่ว่าเพชรนี่
มันดูมันจะเกิดจาก
สั่ง เมื่อมันสั่งแม่น มื้องานไหม แม่บ่มีงาน แม่ได้อยู่งานไหม พอเลยยึด พอเลยขึ้นเวทีอยู่ ก็เลยสิเมีย เลยสิพากันเมีย